สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้ยายอ้อยมาที่ว่าการ อำเภอเอราวัณเนาะค่ะเนาะ ยายอ้อยหาลูกมาอัน ยังก็ขึ้นทะเบียนทหารจ้ะได้มาแล้วนี่ ยายอ้อยหาลูกมาขึ้นทะเบียนทหาร ชมวิวชมวิวจ้ะ ท้องฟ้าเป็นมัวมัว <laughs> ท้องฟ้าเป็นมัวมัวจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะที่ว่าการอำเภอ พาลูกมาพบอันพัสดีนะคะเนาะ มาขึ้นทะเบียนทหารนี่แล้วแล้วค่ะแล้วแล้ว ก็อีกกลับบ้านกัน ภาพก็บ่ค่อยชัดเด้ค่ะเนาะ เพราะว่ามันเมื่อนี้บ่มีแดดค่ะ บ่มีแดดเป็นมัวมัว อากาศเป็นครึมๆ อันนี้บริเวณนะที่ว่าการอำเภอ ของอำเภอเอราวัณ แต่ว่ามีทางขึ้นไปอยู่ค่ะอันนี้มันอยู่ที่นั่น แต่ทางเข้ามาอย่าอ้อยบ่ได้ถ่ายอย่าอ้อยไปถ่ายรูปสร้างสามเสียน ก็ความข่าวใหญ่อ้อยเข้าอีกแล้ว <laughs> นี่เลยจ้ะ อันนี้ยายอ้อยเป็นเด็กแว้นนี่ก็ได้จ้ะ <laughs> แว้นมอเตอร์ไซค์ ไม่ได้เอารถเก๋งมาจ้ะไม่ได้เอารถเก๋งเจ้าของมา แว้นมอเตอร์ไซค์มากับลูก อันนี้ก็แล้วแล้วค่ะ แล้วแล้วไปค่ะวันนี้ พาไปถ่ายรูปสร้างเอราวัณสามเสียนกัน กลับกันแล้วจ้ะเพื่อนๆ <laughs> ลูกเป็นคนขับ <laughs> วิวนะคะเนาะชมวิวชมวิว อันนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นนั่นแหละเป็นสถานอ้าวมืออย่าเอ้ยบางสถานีตำรวจค่ะ หน้าสถานีตำรวจ <laughs> ลูกขับรถเร็ว <laughs> อันนี้ก็เป็นช้างเนาะค่ะเนาะช้างเอราวัณสามเสียนสัญลักษณ์ประจำ อำเภอเอราวัณ ทางเข้าที่ว่าการอำเภอ อันนี้เป็นช้าง เอราวัณสามเศียร สัญลักษณ์ อำเภอของเอราวัณ ยายอ้อยก็ติดต่อธุระแล้วแล้วล่ะจ้ะ ก็อีกกลับก่อน อันนี้ก็ทางเข้าอำเภอจ้ะ <laughs> ตอนมายายอ้อยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ข้างนี้ก็เป็นสถานีตำรวจนะคะทางนี้ก็ จะเป็นที่ว่าการอำเภอจะติดกันจ้ะ ตรงนั้นก็จะเป็นโรงพยาบาลจ้ะมื้ออื่นนี่ยายอ้อยก็ได้มาหาหมออยู่ค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นสถานีโรงพยาบาล ก็ถนนทรายเลยอุดร ถนนทรายเลยอุดร ไปทางนี้ก็จะไปอุดรนะคะเนาะไปหนองบัวลำภูไปอุดรจ้ะ จะ <laughs> ไปทางขวามือทางนี้ค่ะทางมันทาง ข้างรถเพิ่น ไปทางนี้ก็จะเข้าตัวอันจังหวัดเลยค่ะ ไปทางนี้ก็จะไปจังหวัดเลย จ้ะ ไปทางนี้ก็จะไป สายอันอุดรเนาะค่ะเนาะหนองบัวลำภูอุดรจ้ะ ค่ะลูกสาวจะไปซื้อน้ำ เดี๋ยวจะกลับบ้านกันจะติดต่อธุระหาลูกเฮ็ดธุระแล้ว ได้ค่ะ ท้องฟ้าเป็นหัว ลูกสาวจะไปแวะซื้อน้ำก่อนค่ะ นี่ก็จะเป็น โรงพยาบาลค่ะ นี่เป็นโรงพยาบาลมื้ออื่นนี่อ้อยๆก็อีได้มาหมอเพิ่นนัด ตรงไปเลยตรงไปเลยก็ได้แอะ เอออยู่นี่ก่อนนี่ค่ะลูกสาวจะมาซื้อน้ำอยู่นะโรงพยาบาลนี้แล้วก็จะกลับบ้านค่ะจ้าคราวนี้ละเนาะเพื่อนเพื่อน <laughs> ตอนนี้ละจ้า วันนี้หาลูกสาวมาเฮ็ดธุระ มาขึ้นทะเบียนทหารไว้จ้ะมาแจ้งอัน พัสดีเพิ่นไว้ว่าเฮาเรียนอิหยังก็รอดอ <laughs> วันนี้ เดี๋ยวหาลูกซื้อน้ำแล้วก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะวันนี้ละจ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้า